การผนวกคาบสมุทรไครเมียถือเป็นชนวนเหตุความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ฝังรากลึกนำมาสู่สงครามในปัจจุบันนะครับวันนี้คุณธรณินทร์ เทพวงศ์จะชวนย้อนมองวิกฤตไครเมียและชนวนความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นครับ
Путин, председатель Государственного совета
18 มีนาคม 2014 ณ กรุงมอสโก วลาดิเมียร์ ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซีย และเซอร์เกย์ อักเซโนฟ ผู้นำไครเมีย ลงนามร่วมกันในข้อตกลงผนวกดินแดนไครเมียเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย
России двух новых субъектов федерации.
นับเป็นเหตุการณ์สำคัญที่สร้างรอยร้าวใหญ่ระหว่างรัสเซียกับยูเครน และเป็นส่วนหนึ่งที่นำมาสู่ความตึงเครียดที่ยาวนาน รวมถึงสงครามที่ยืดเยื้อในปัจจุบัน ย้อนกลับไปก่อนสัญญาณของการผนวกดินแดนครั้งนี้จะเริ่มขึ้น ไครเมียเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ติดกับทะเลดำ อยู่ภายใต้จักรวรรดิรัสเซียมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 ก่อนกลายเป็นรัฐกึ่งอิสระในการปกครองของโซเวียต ปี 1954 นิกิตา กรุชชอฟ ยกดินแดนไครเมียให้เป็นสาธารณรัฐปกครองตนเองภายใต้ยูเครน เพื่อเฉลิมฉลองความสัมพันธ์การรวมชาติยูเครนกับสหภาพโซเวียตครบ 300 ปี ซึ่งหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี 1991 ไครเมียกลายเป็นส่วนหนึ่งของยูเครนที่แยกตัวเป็นหนึ่งใน 15 รัฐเอกราช ในยูเครนมีทั้งกลุ่มที่สนับสนุนตะวันตกเข้าหาประเทศในยุโรปรวมถึงสหรัฐ และกลุ่มที่ฝักใฝ่รัสเซีย ทำให้มีการแบ่งเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน แนวคิดที่ต่างกันทำให้ความต้องการเข้าร่วมองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตและ EU ของยูเครนเกิดข้อถกเถียงอย่างมาก
Привітати.
ในสมัยของประธานาธิบดีวิกเตอร์ ยูเชนโก มีท่าทีที่น่าจับตาในการพิจารณานำยูเครนเข้านาโต
With NATO open and
เวลาเดียวกัน รัสเซียกำลังอยู่ภายใต้การนำของ ปูติน
powers against
ที่ยังคงเชื่อมั่นว่ายูเครนเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต ในปี 2010 ยูเครนเปลี่ยนผ่านสู่การนำของวิกเตอร์ ยาโนโควิช ซึ่งมีแนวคิดสนับสนุนรัสเซีย เมื่อขึ้นสู่ตำแหน่ง ยาโนโควิชตัดสินใจไม่ร่วมลงนามข้อตกลงด้านเศรษฐกิจกับสหภาพยุโรป และหันเข้าหาข้อตกลงกับรัสเซียแทน ท่าทีนี้ปลุกให้ชาวยูเครนที่ไม่พอใจออกมาเคลื่อนไหวคัดค้าน เกิดการชุมนุมครั้งใหญ่ที่เรียกว่ายูโรไมดาน การประท้วงยืดเยื้อยาวนานหลายเดือนและรุนแรงมากขึ้น ถึงขั้นมีผู้เสียชีวิตจากการถูกปราบปราม จนในเดือนกุมภาพันธ์ 2014 รัฐสภายูเครนมีมติถอดถอนยาโนโควิชออกจากตำแหน่งผู้นำยูเครน ยาโนโควิชลี้ภัยไปยังรัสเซีย ตั้งโต๊ะแถลงเรียกร้องให้รัสเซียเข้าแทรกแซงไครเมีย อ้างว่าเพื่อควบคุมสถานการณ์และความสงบเรียบร้อย กองกำลังไม่ทราบฝ่ายแต่เชื่อกันว่ารัสเซียอยู่เบื้องหลังเข้าบุกอาคารรัฐสภาไครเมีย แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่สนับสนุนรัสเซีย ด้านยูเครนประกาศพร้อมระดมพล ผู้นำรัสเซียออกมาปฏิเสธการส่งกองกำลังเข้าพื้นที่ยูเครน แต่ก็กล่าวว่าจะให้การช่วยเหลือทันทีเมื่อมีการร้องขอ มีการจัดให้ลงประชามติท่ามกลางการควบคุมของกองกำลัง ซึ่งมีผลสรุปว่าเสียงส่วนใหญ่ต้องการกลับไปรวมกับรัสเซีย เป็นเหตุผลให้กับรัสเซียอ้างความชอบธรรมเพื่อผนวกดินแดนแห่งนี้และลงนามร่วมกันในอีก2วันถัดมา ด้านนานาชาติประกาศไม่ยอมรับผลดังกล่าวนำมาสู่การคว่ำบาตรรัสเซียอ้างถึงการแทรกแซงกิจการภายในยูเครน และระงับการอยู่ในกลุ่ม G8 จนต้องถอนตัวในเวลาต่อมา การทำประชามติในไครเมียจุดกระแสให้คนในภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกของยูเครนออกมาเรียกร้องการแบ่งแยกดินแดนเช่นกันซึ่งพื้นที่นี้มีชาวรัสเซียจำนวนหนึ่งอาศัยอยู่ นายกรัฐมนตรียูเครนในเวลานั้นประกาศว่าจะไม่ยอมยกพื้นที่แม้แต่ส่วนเดียวให้กับรัสเซียเด็ดขาด ขณะที่รัฐสภายูเครนประกาศว่าไครเมียเป็นดินแดนที่ถูกรัสเซียยึดครองชั่วคราวเท่านั้น การปะทะระหว่างกองทัพยูเครนและกองกำลังแบ่งแยกดินแดนที่สนับสนุนรัสเซียเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เวลานั้นสร้างความสูญเสียให้กับผู้คนนับหมื่นคน กองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงอยู่ประชิดตามชายแดน ความตึงเครียดที่ยังไม่มีวันสิ้นสุดกำลังดำเนินต่อไป จากจุดยืนด้านความมั่นคงที่ต่างกัน ระหว่างยูเครนที่ต้องการเข้าร่วมกับตะวันตก และรัสเซียที่ไม่อยากสูญเสียพื้นที่กันชนกับยุโรป กลายเป็นเรื่องยืดเยื้อสู่สงครามในปัจจุบัน ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน